และแล้วตอนนี้ฝนก็ถล่มทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง สี่รถขุด อยู่ข้างล่าง ทอยดินต่อกันขึ้นคัน งานขุดลอกหนองน้ำบ้านขวาวตำบลบะเคียบอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ฝนมาแล้วครับ นี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกแหละ ที่ฝนถล่ม ตอนกลางวัน โอ้ เริ่มหนักขึ้นทุกทีทุกทีแล้วครับ ป่าจอนี่อยู่ห่างหน่อยครับ เดี๋ยวป่าจออยู่ลึกกว่าเขาเลย ท่านเปาหนุ่มไอ้นี่พี่ต้นเนี่ยเกาะกลุ่มกันอยู่ ฝนถล่มฟ้าบันดาล ป่าจอนิ่งแล้วครับ เอายังไงจะหยุดก่อนไหม หรือว่าจะลุยต่อ จะลุยต่อหรือพอแค่นี้ ดูดีๆครับ เริ่มหนักขึ้นแล้ว นิ่งแล้วหนุ่มไอ้ ยกมือบอก ท่านเทวดาขอก่อน พี่ต้นนิ่งอีกแล้วครับ เอาขยับแล้ว เอายังไง นิ่งแล้ว เอาปลาจอขยับแล้ว อากาศเย็นฉ่ำเลยตอนนี้ ทำงานกลางสายฝนครับ ป๋าเจาะนิ่งอีกแล้วครับ ไม่มีหยุดลุยอย่างเดียวครับ ก็ยังคงลุมกันอยู่ณ จุด ที่ออกสตาร์ทในการขุดลอกแล้วครับจุดเริ่มต้นของหน้างานครับ อ่าเริ่มซาลงไปแล้ว ฝนเริ่มซาลงไปแล้วครับ ก็น่าจะมากวนคนเฉยๆแล้วครับ ฝน ตกแบบพอจุกจิกกวนใจ แรงมาอีกแล้วครับ แรงมาอีกแล้ว นี่หนักเลยครับรอบนี้ครับ ท่านเปานิ่งไปแล้ว ไอ้ที่เปื้อนโคลนมา ก็สะอาด สะอ้านก็เพราะน้ำฝนนะครับส่วนใหญ่จะตกในเวลากลางคืน ของจริงครับรอบนี้ครับ หนักเลยรอบนี้ ท่วมแน่ ท่านเปายก บุ้งกี บอกท่านเทวดาบอกขอก่อน ไม่ยอมหยุดเลยครับ มาหนักเลยทีนี้ รถก็ไม่ยอมหยุดฝนก็ไม่ยอมหยุด เริ่มซาลงแล้ว เบาลงแล้วครับ ไม่มีผลครับลุยอย่างเดียวครับทีมงาน แฉะหน่อย จวดต่อไปครับ